Letters
มีคำถามเกิดขึ้นมากมายก่อนหน้าการ หารือนะว่า
and stay in close contact.
จีนจะเอาเรื่องไต้หวันมาเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาการ ค้าหรือไม่
Under our joint guidance, China's relations have remained stable on the whole.
เพราะมีรายงานออกมาว่าจีนอาจจะกดดันให้สหรัฐคัดค้าน ความพยายาม
Given our different national positions,
ในการไม่กลับมา อยู่เป็นส่วนหนึ่ง
we do not always see eye to eye with each other,
ของจีน ของไต้หวัน เพื่อ
and that's normal.
แลกกับการบรรลุดีลการค้า
Two leading economies of the world to have frictions now and
คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
In the face of
ปฏิเสธ
beliefs and
คำถามที่ว่า สหรัฐจะทิ้งไต้หวันหรือเปล่า ถ้าเกิดจีนยื่นข้อเสนอบางอย่างให้แบบที่แบบมันดีมากๆเลยเนี่ย
China.
มาโก รูบิโอบอกนะคะบอกว่า จะไม่ทอดทิ้งไต้หวัน นะ ยังไงไต้หวันก็จะอยู่ในความดูแลปกป้องคุ้มครองของสหรัฐ มันก็เลยทำให้อาจจะเป็นการส่งสัญญาณไปที่จีนนะว่าเออเราไม่คุยเรื่องนี้กัน แล้วก็ก่อนเดินทางมาเอเชียทรัมป์ก็เคยบอกว่าเรื่องไต้หวันน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาต้องคุยกับสีจิ้นผิง แต่เมื่อวานระหว่างเดินทางจากญี่ปุ่นมาเกาหลีใต้นักข่าวก็ถามอีกว่าจะมีเรื่องไต้หวันไหมทรัมป์บอกเออไม่แน่ใจแล้วจะคุยหรือเปล่า สรุปออกมาก็ไม่ได้คุยกัน นะฮะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยทรัมป์บอกว่ามันเป็นการพบกันที่ Amazing มากนะโอ้ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง แล้วให้คะแนนสิบสองเต็มสิบ แล้วก็ระบุนะคะบอกว่า สหรัฐและจีนน่าจะลงนามในข้อตกลงทางการค้าได้ในเร็วๆนี้ และเขามีแผนจะเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการในเดือนเมษายนตามคำเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ส่วนสีจิ้นผิงก็จะเยือนวอชิงตันหรือไม่ก็จะไปที่รีสอร์ทอมาราโกที่ปาล์มบีชในรัฐฟลอริดานะก็ เอางี้ ในความเห็นของเราเนี่ยนะเราก็รู้สึกว่าดีที่เขาคุยกันได้ไม่งั้นมันจะเหนื่อยมากนะมหาอำนาจสองมหาอำนาจนี้ตีกันเนี่ย เราคงเดือดร้อนนะโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจและการค้า ทีนี้อันนี้คือเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ออกมาจากข่าวทางฝั่งของสหรัฐทางฝั่งของชาติตะวันตกแล้วจีนว่าอย่างไงบ้างนะสีจิ้นผิงว่าอย่างไงบ้าง สื่อรัฐบาลจีนได้เผยแพร่ถ้อยแถลงของสีจิ้นผิงหลังการประชุมเสร็จโดยผู้นำจีนระบุว่า สหรัฐและจีนเนี่ยบรรลุฉันทามติในการแก้ปัญหาใหญ่ๆคือเรื่องการค้า คณะทำงานของจีนและสหรัฐจะทำงานต่อนะเพื่อจะให้ได้ผลลัพธ์ ที่เหมือนยาช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศคือพูดง่ายๆว่าตีกันไปเนี่ยมันก็เจ็บตัวทั้งสองคน แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าสองประเทศมีโอกาสที่ดีมากขึ้นสำหรับการร่วมมือในเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่น จัดการกับแก๊งสแกมเมอร์ นะ ไม่รู้พูดถึงเราป่ะ การฟอกเงิน พูดถึงใครก็ไม่รู้นะแล้วก็ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ โดยในสื่อรัฐบาลจีนบอกว่าจีนและสหรัฐเนี่ย ต้องมีความรับผิดชอบให้สมกับที่เป็นมหาอำนาจ ต้องทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุ พันธกิจที่เป็นประโยชน์ต่อโลก ขอบคุณค่ะ ไม่งั้นพวกฉันเหนื่อยนะ เธอสองคนตีกันอ่ะพวกฉันเหนื่อย แล้วก็ช่วยมาปราบสแกมเมอร์แถวบ้านฉันด้วย นะนายกฉันก็ตั้งนายกนายกดิฉันนะไม่ไม่พูดกับผู้นำแบบผู้นำโลกนี้ไม่ได้นายกของดิฉันก็ตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการสแกมเมอร์เอ้ยไม่ใช่คณะกรรมการปราบสแกมเมอร์มาสามคณะแล้วนะเพราะฉะนั้น แล้วก็ ประกาศด้วยนะว่าจะทำงานร่วมกับประชาคมโลกในการปราบปรามสแกมเมอร์เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสดีของไทยที่จะแสดงบทบาทในฐานะ แกนนำนะเพราะว่าเราถูกล้อมด้วยสแกมเมอร์ จะมีที่ไหนที่เหมาะสมไปกว่า ประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางของการจัดการกับสแกมเมอร์ นะจีนก็เอาด้วยแล้วสหรัฐก็เอาด้วยแล้วฉวยโอกาสไว้เลยค่ะนะฮะเอาล่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ที่น่าจับตามอง คือเราจะเห็นว่าท่าทีของสีจิ้นผิงต่อ สงครามในยูเครนเนี่ย ค่อนข้างระมัดระวัง นะแล้วสหรัฐก็ค่อนข้างระมัดระวังในการที่จะไปไปกดดันหรือไปบีบจีนมาก ถึงไม่มีเรื่องของขอให้จีนเลิกซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ถึงไม่มีรายละเอียดออกมามั่งมากมายว่าจีนกับสหรัฐจะทำยังไงเพื่อให้สงครามยูเครนยุติ เพราะว่า อีกแง่หนึ่งเนี่ยก็ต้องมองว่า จีนก็มองสงครามยูเครนไม่ได้ในฐานะของคนที่อยู่วงนอกซะทีเดียว เนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นสงคราม ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็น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 สงครามที่ มีผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์แปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่ได้เป็นเรื่อง หรือปัญหาระหว่างรัสเซียกับยูเครน มันเป็นปัญหาระหว่างรัสเซีย กับยุโรป มันเป็นปัญหาระหว่างรัสเซียกับยุโรปบวกสหรัฐ แล้วรัสเซียเองก็มีเกาหลีเหนือ แล้วก็มีจีนอยู่ครึ่งหนึ่งเพราะจีนไม่เคยประกาศคว่ำบาตรรัสเซีย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยมีความ ไม่ได้ไม่ได้แบบ ขาวดำเหมือนกรณีไทยกัมพูชา นึกออกไหมไทยกัมพูชาเป็นเรื่องของระหว่างไทยกับกัมพูชาคือเรากัมพูชาไม่มีชาติอื่นเข้ามา เกี่ยวข้องด้วยเลยมันเป็นเหมือนกับ local conflict อะ แต่ว่ายูเครนเนี่ยมันเป็นมันเป็น conflict ที่ส่งผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ของโลกเพราะฉะนั้นเราเห็นท่าทีของสีจิ้นผิงระมัดระวังและทรัมป์ก็ระมัดระวังนะ ที่เป็นที่น่าสังเกตเนี่ยมันพี่นาอ่านบทความวิเคราะห์เขาบอกที่สีจิ้นผิงระมัดระวังเนี่ย เพราะว่าก็ต้องไปเหลือบดูรัสเซียด้วยว่ารัสเซียจะยังไงนะพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจีนอยู่กับรัสเซียนะแต่จีนก็ไม่ได้เอ่อเรียกว่า คว่ำบาตรหรือกีดกันหรือโดดเดี่ยวรัสเซียจีนขออยู่ตรงกลาง แล้วมันมี สิ่งที่ น่า น่าคุยแล้วกัน เกิดขึ้นก่อนที่สีจิ้นผิงจะเจอกับทรัมป์ครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะเจอกันตอนเก้าโมงเช้าเมื่อเช้าเนี่ยทรัมป์ก็โพสต์ข้อความทาง Truth Social บอกงี้บอกว่า คือตอนแกโพสต์เนี่ยอยู่บน Marine One ก็คือเฮลิคอปเตอร์ประจำตำแหน่งของประธานาธิบดี แล้วก็บอกว่าเนี่ย เพิ่งจะสั่งให้กระทรวงสงครามของสหรัฐไป เริ่มการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ทันที แล้วก็ต้องทำในระดับที่เท่าเทียมกับมหาอำนาจนิวเคลียร์อื่นๆมหาอำนาจนิวเคลียร์คืออะไรที่ทรัมป์พูดถึงก็มีการพูดถึงรัสเซีย ก็มีการพูดถึงจีน ที่บอกว่าตอนนี้ รัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์เป็นที่สองรองจากสหรัฐจริงๆแล้วไม่ใช่นะถ้านับเอาหัวรบเนี่ยจำนวนเนี่ยรัสเซียมีเยอะกว่าแต่เรื่องความรุนแรงเนี่ยเราไม่รู้นะ แต่ทรัมป์บอกว่าสหรัฐมีเยอะกว่าอ่าก็ยกให้เขาไปแล้วก็มาจีนแล้วทรัมป์ก็บอกว่าเดี๋ยวเอ่อ เอ๊ะ สหรัฐ รัสเซีย แล้วก็บอกว่าจีนเนี่ยก็ตามมาที่สามแล้วก็คงจะขึ้นมาเท่าเทียมกับสหรัฐและรัสเซียในอีกห้าปีข้างหน้า แล้วทรัมป์ก็พูดว่า ในขณะที่บางประเทศทดสอบนิวเคลียร์ นะฮะ ก็คงหมายถึง รัสเซียเพราะจีนยังไม่มีข่าวว่าทดสอบ สหรัฐทำอะไรอยู่ นะ ก็เลยสั่งให้มีการทดสอบนิวเคลียร์แล้วก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ฉันเฮทมากก็คือไม่ชอบฉันเกลียดมากต้องมาทำอะไรแบบนี้แต่ว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำ แล้วก็ให้ทดสอบ on an equal basis ด้วยก็คือทำในระดับที่เท่าเทียมกับที่เขาเพิ่งทำไป